เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผม D-ROYSER นะฮะแล้วเราก็อยู่กันกับเกม bleach brave souls เช่นเคย เราจะเห็นได้หลายครั้งนะครับจากตัวละครที่มี SP สูงมากๆตัวนั้นตัวนี้ก็สูง 800 กว่า 840 กว่าๆเนี่ย แล้วเพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมว่าตัวละครไหนนะฮะ มีเลือดสูงที่สุดในเกม วันนี้ผมก็เลยมาจัดอันดับ 10 ตัวละครที่มีเลือดสูงเลือดเยอะ ที่สุดในเกมกันนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะมีตัวอะไรบ้างตั้งแต่อันดับ 10 ไปถึงอันดับที่ 1 นะฮะ ไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ อันดับที่ 10 ครับ ตกเป็นของแชทลิงก์ฮะ แชทลิงก์ทุกสีเลย แชทที่เอาไว้ลิงก์ฮะ คือแชท ตัวปกติแต่ว่ามีลิงก์2อัน นั่นก็คือเมื่อพลังกายเต็ม ค่าพลังโจมตีทั้งหมดบวก 25% ขั้นสูงสุด แล้วก็ลดคุณทำธาตุโจมตีแรง 12% แชทตัวนี้จะมีทุกสีเป็นแบบเดียวกัน
力というやつ
เพราะว่าเขาเอามาลิงก์
王者が死神や国
เวลาที่เราเล่นหอคอยฮะ บางหอคอยก็เราก็จะได้
五郎に近いものらしい。
ทุกสีนะฮะ แชทตัวนี้มีเลือด ค่อนข้างดี อันดับ 10 มีเลือดอยู่ 1,139 ฮะ 1,139 นี่ถือว่าเยอะเลยนะ แล้วเขายังเป็นแค่อันดับ 10 นะ แล้วอันดับ 1 จะขนาดไหนนะ เดี๋ยวเราไปดูที่อันดับต่อไปเลยครับ
ただのげんこつじゃ済まさん。
อันดับที่ 9 ฮะ อันดับที่ 9 มีอยู่ทั้งหมด 10 ตัวด้วยกัน อันดับ 9 มีเลือดอยู่ 1,140 ครับ 10 ตัวนี้ก็จะมี ปูม่วงสำหรับ PVP นะฮะ ฮาเดเบลแดง สังเวียน โทชิโร่ส้ม น้ำหอม หยาดน้ำชุดทักซิโดฮะ เคมปจิ PVP รุ่นที่ 6 เคมปจิที่ไม่ใช่ซาราคินะฮะ เคมปจิรุ่นที่ 6 ริสะส้มหน้ากากคอนโลฮะ คาเงโรสะฟ้า ฮินาโมริแดงชุดว่ายน้ำ อุคิทาเกะเขียว ป้าแดงตัวใหม่ ยอดนักฮิวอะ โอริฮิเมะส้มชุดยมทูต ก็ถือว่าจุใจกันเลยฮะ ชุดนี้ <laughs> 10 ตัวเลย ชุดนี้ก็จะมีเลือดอยู่ 1,140 ซึ่งมากกว่าอันดับ 10 อยู่ 1 นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูอันดับที่ 8 กันต่อเลยครับ อันดับที่ 8 มีตัวเดียวนะฮะ นั่นก็คืออนันคาฟินดอร์ ลูกน้องของบารากันนะ ตัวนี้มีเลือดอยู่ 1,144 มากกว่าอันดับ 9 อยู่ 4 นะฮะ 1,144 เท่านั้น เอ้ย 1,144 แต่ว่ามีตัวเดียวเท่านั้นนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูอันดับที่ 7 เลยครับ โอ้อันดับ 7 อยากจะตกใจจะลองวู เพราะว่าอันดับที่ 7 มีทั้งหมด 17 ตัว อันดับที่ 7 มีเลือดอยู่ 1,146 นะฮะ มีอยู่ 17 ตัวด้วยกัน ได้แก่แชทม่วงอายาคาชิฮะ ยามี่ส้ม โคมามุระ เขียว โมเอะฟ้า ตัวสังเวียนฮะ เบียคุยะส้ม บังไค ลูเคียส้ม ตุดจีน ไหลโจช้าง ช้างฟ้า ลูกน้องบริการฮะ ชื่ออะไรจำไม่ได้ กิมจอเขียว น้ำหอมใหญ่เล็กนะฮะ ชูเฮฟ้าฮะ เลิฟแดงหน้ากากฮอลโล เนลส้มชุดว่ายน้ำ อิจิโกะส้ม 7 ปี โอ้ตัว 7 ปีของเราก็ติดอันดับอยู่ในอันดับที่ 7 เช่นกันนะเนี่ย ไอเซนเขียวพันปี วะ โทชิโร่ม่วงตัวใหม่ฮะ ตัวที่ปล่อยอันติใส่ป้ายอ่ะ อิชิดะเขียว น้ำหอมเล็กใหญ่ หยาดน้ำ เป็นอิชิดะที่ครบเครื่องฮะ ฟาร์มครบ เคนเซแดงบางไคตัวใหม่เลย อากอนฟ้าตัวใหม่ ในกาชา หน่วยที่ 12 โอเค อยู่ในอันดับที่ 7 ฮะ มีเลือด 1,146 มากกว่าอันดับ 8 อยู่ 2 ฮะ เดี๋ยวเราไปดูอันดับที่ 6 กันต่อเลย อันดับที่ 6 มีเลือดอยู่ 1,152 ครับ มีเยอะฝ่าอันดับ 7 อยู่ 6 มีทั้งหมด 9 ตัว ได้แก่โทเซนแดง ฮอนโลนะ อิซาเนะ ม่วง ชุดว่ายน้ำฮะ ไอตัวนกลูกน้องบารากันนะนกเขียว นกสีเขียว ลูกน้องบารากันนะ ชื่ออะไรจำไม่ได้ ที่สู้กับคิระ ยูฮวัตม่วง PVP ปูพันปีแดง ซุยฟงฟ้า ตัวใหม่ที่อันติใส่ป้ายเหมือนกันนะ ชุดเดียวกับโอคิทาเกะ แล้วก็ ฮิซึกะยะ ฮานาทาโร่ฟ้าตัวใหม่ในกาชายอดนักฮิวนะฮะ อิจิโกะม่วงพันปี ฟูบิง ตัวนี้ก็เป็นตัวที่แรงสุดๆเลยนะ อุราฮาระม่วง ฮะตัวใหม่ในกาชา 12 กาชาหน่วยที่ 12 ประมาณนั้น ทั้งหมดนี้ 9 ตัวมีเลือดอยู่ 1,152 ฮะ เดี๋ยวเราไปดูอันดับที่ 5 กันต่อเลย อันดับที่ 5 <coughs> มีตัวเดียวนั่นก็คือยูชิมะโอโกะฮะ ยูชิมะโอโกะมีเลือดอยู่ 1,156 มากกว่าอันดับ 6 อยู่ 4 มีตัวเดียวเท่านั้นนะยูชิมะโอโกะตัวนี้เป็นตัว PVP ก็เล่นได้นะอาจจะไม่ตึงเท่าไหร่แต่ก็อยู่ในระดับที่ดีเลย เดี๋ยวเราไปดูอันดับ 5 ดีกว่าฮะโอ้อันดับ 6 ยังมีเลือดขนาดนี้เอ้ยอันดับ 5 ยังมีเลือดขนาดนี้ละอันดับ 4 จะมีเลือดขนาดไหนให้ไปดูกันฮะ อันดับที่ 4 ฮะ มีทั้งหมด 3 ตัวนั้นได้แก่อิชิดะ 7 ปี ไอเซนแดงชุดเท็กซิโดนะจิโอเวก้าเขียว ลูกน้องของบารากันฮะ ที่สู้กับซุยฟงนะ มีเลือดอยู่ 1,158 มากกว่าอันดับ 5 อยู่ 2 นะฮะ ก็ 3 ตัวเดียวเป็นตัวที่ตึงพอสมควรเลย อิชิดะ 7 ปีโคตรโหดฮะไอเซนแดงพอเล่นได้ เก่งเหมือนกันนะแต่เป็นตัวตีใกล้โจเวก้าเขียวอันนี้ก็พอเล่นได้ฮะไม่ได้น่าเกลียด โอเค 3 ตัวนี้จึงอยู่ในอันดับที่ 4 นะฮะเดี๋ยวเราไปดูอันดับที่ 3 กันต่อเลย อันดับที่ 3 มีทั้งหมด 4 ตัวนะฮะ โดยมีเลือดอยู่ 1,163 ฮะได้แก่เข็มปจิส้ม PVP อุนคิราส้มดันกิว งินม่วงฮะแชทแดง PVP ตัวนี้มีเลือดอยู่ 1,163 โอ้ ซึ่งมากกว่าอันดับ 4 อยู่ 5 เลย 1,163 นี่ถือว่าเยอะมากนะเยอะมากๆและอันดับ 2 อันดับ 1 จะเยอะขนาดไหนฮะเดี๋ยวเราไปดูอันดับที่ 2 กันต่อเลย อันดับที่ 2 มี 2 ตัวเนี่ยคือโรสฟ้ากับชินจิหน้ากากฮอนโลสีม่วงฮะ โดยอันดับ 2 นี้มีเลือดอยู่สูงมากๆนั่นก็คือ 1,169 ฮะ ถือว่าสูงมากๆนะเกือบจะ 1,200 แล้วนะอีกไม่เท่าไหร่นะฮะ ตัวอันดับ 2 ยังมีเลือดสูงขนาดนี้นะแล้วอันดับ 1 จะมีเลือดสูงขนาดไหน เราไปดูกันที่อันดับที่ 1 กันเลยครับ อันดับที่ 1 ตกเป็นของอิบะโยชิชิโร่ดาวแดง อ้าวไม่ใช่อิบะทัตสึเอมอน ทัตสึซาเอมอน ภายหลังได้เป็นหัวหน้าหน่วยแทนโคมามุระซาจินฮะ ตัวนี้มีเลือดโดดจากอันดับที่ 2 แบบเยอะโคตรๆฮะ ตอนนี้เลือดอยู่ที่ 1,159 ฮะ ซึ่งอันดับ 2 ไม่แค่ 1,169 เองนะ โอ้โห คือมันเยอะมากๆนะเนี่ย เยอะมากเลย มีมากกว่าอันดับ 2 ถึง 290 แล้วนะฮะ 1,159 ฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยว่าเขาเป็นตัวแบบไหนฮะ เป็นสาย ATK สูง 738 นะฮะ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่สำหรับ ATK แต่ว่าเลือดเยอะมาก แล้วมีลิงก์ที่พลังกายบวก 320 ขั้นสูงสุด ลดความเสียหายที่ได้รับ โอ้โห เอาไปใส่ PVP นะ แต่ว่าลิงก์ 2 มันค่อนข้างน้อยไปหน่อย ลดความเสียหายที่ได้รับอะถ้า 16% น่ะกำลังดี โอเคครับ ยังไงก็ต้องฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้ด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ ครั้งหน้าถ้ามีการจัดอันดับเกะกะเลือดอีก ผมก็จะจัดอันดับตัวละครที่มีเลือดน้อยที่สุดในเกมนะ โอเค งั้นวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ